สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อน ประจำสัปดาห์ของหลายๆคน แต่สำหรับผม เป็นวันที่จะต้องเดินทางไปทำงานครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ ภรรยาคนสวยก็มีหน้าที่ไปรับไปส่งผม เช่นเดิมครับเพื่อนๆ วันนี้ ผม ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องเซสชั่นหมดอายุ สำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับมือใหม่ย้ำนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า เซสชั่น Facebook หมดอายุ เกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ซึ่งเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้กับทาง Facebook ครับ เซสชั่นหมดอายุเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่า เกิดได้หลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเข้าเข้าออกออก บนแพลตฟอร์ม Facebook บางคนบางท่านก็ มี บัญชี Facebook หลายบัญชี เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ก็จะทำให้ เอ ไอ Facebook เขาก็มีระบบรักษาความปลอดภัยบัญชีให้กับ ผู้ใช้บริการใช่หรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ ก็จะ ทำให้เซสชั่น Facebook ดังกล่าวหมดอายุได้เช่นกันครับเพื่อนๆครับและอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆครับเซสชั่นหมดอายุนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android มีการล้างไฟล์ขยะหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะบางคนบางท่านใช้ระบบ Android นะครับ ดาวน์โหลดแอป Facebook มาจาก Play Store แต่ไม่เคยทำการล้างไฟล์ขยะสักที อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับ ที่ทำให้ เซสชั่น Facebook หมดอายุก็เป็นได้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนที่แก้ปัญหาแล้ว ยังไม่หายสักทีเกี่ยวกับเซสชั่นหมดอายุ โดย ทำการถอนการติดตั้งแล้วดาวน์โหลดติดตั้งใหม่ใช่ไหมครับ ทำยังไงยังไงก็ ยังไม่สามารถเข้าบัญชี Facebook ของตัวเองได้ เพื่อนๆก็ ลองทำวิธีนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ให้เพื่อนๆทำการตั้งค่าเป็นตั้งค่าจากโรงงานนะครับ อาจจะ กลับมาใช้ได้เช่นกันครับเพื่อนๆครับ เพื่อที่จะเข้าบัญชี Facebook ใหม่ แบบนี้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้วิธีการต่างๆแล้วไม่สามารถ เข้าใช้บัญชี Facebook ได้เพราะว่าเซสชั่นหมดอายุ แต่สำหรับผมประสบการณ์โดยตรงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากเพื่อนๆบางคนมีหลายบัญชี เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีปัญหา เซสชั่นหมดอายุอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาทักทายเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเซสชั่น Facebook หมดอายุ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ bye bye นะครับ